โรงเรียนบ้านพระโรจน์ชนูปถัมภ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ห้า บ้านพระโรจน์ ตำบลหนองช้างใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี บนพื้นที่ หก ไร่ บริหารงานโดยนางสาวจรินทร์มีคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระโรจน์ชนูปถัมภ์ จำนวนข้าราชการครู สิบเอ็ด คน จำนวนบุคลากรอื่น สอง คน แยกเป็น ธุรการ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งนักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียน ระดับปฐมวัย ยี่สิบเอ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา สี่สิบเอ็ด คน ระดับชั้นมัธยมศึกษา สิบหก คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านพระโรจน์ชนูปถัมภ์ มุ่งจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักประชาธิปไตย ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ก้าวทันเทคโนโลยี ยึดวิถีพอเพียง คู่เคียงชุมชน เตรียมคนพร้อมสู่อาเซียน การศึกษาระดับปฐมวัย มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัยที่สอดคล้องกับบริบทและสภาพผู้เรียน มีการปรับปรุง พัฒนา และประเมินหลักสูตรอย่างเป็นระบบ ครูจัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์ โดยบูรณาการกิจกรรมผ่านการเล่น ฝึกลงมือปฏิบัติจริง เน้นส่งเสริมพัฒนาการในทุกด้าน การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนบ้านพระโรจน์ชนูปถัมภ์ ใช้การสอนตาม ดี แอล ที วี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สี่ ทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จัดการเรียนการสอนเวียนตามความถนัดของครูผู้สอนแต่ละกลุ่มสาระ ทำให้นักเรียนได้เรียนกับครูผู้สอนตรงตามรายวิชาทุกกลุ่มสาระ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ครูผู้สอนได้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้เชิงรุกในทุกกลุ่มสาระ และได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง ใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น และคิดอย่างสร้างสรรค์ การวัดและประเมินผล มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายในทุกระดับชั้น โดยยึดมาตรฐานตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทางทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน คิดเลขของผู้เรียน โดยมีการทดสอบการอ่าน การเขียน และนำข้อมูลมาใช้เพื่อพัฒนานักเรียน โดยการสอบซ่อมเสริม และจัดทำแบบฝึกการอ่านการเขียน ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำรายงานประจำปีของสถานศึกษา และนำข้อมูลที่เป็นจุดเด่นจุดด้อยมาใช้ในการพัฒนาปีต่อไป โรงเรียนมีการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้เรียนเรียนรวม โดยมีการจัดทำแผนการสอน ไอ อี พี และจัดกิจกรรมตามความสามารถ และการสอนซ่อมเสริมหลังเวลาเลิกเรียน โดยคุณครูประจำชั้น การจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและประชาธิปไตย จัดการเรียนการสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยจัดทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเรื่อง เรือโบราณ มะขามหวานพันธุ์พระโรจน์ ส่วนในรายวิชาหน้าที่พลเมืองและประชาธิปไตย จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการเข้ากับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม การดำเนินการสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการออม โครงการประชาธิปไตย โรงเรียนมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น โครงงานคุณธรรมห้องเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสามดาว โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานที่ภาคภูมิใจ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพระโรจน์ชนูปถัมภ์ ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง การประกวดแข่งขันโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่สิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านผู้บริหารสถานศึกษา เป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเรื่อง ไม้ประดับเพื่อพ่อหลวง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับคุณภาพดีมาก ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลครูดีสีม่วง เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ด้านครูผู้สอน นางสาวธนพรปรือทอง ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐนะบัวใหญ่ เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด นายณัฐนะบัวใหญ่ เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม นายอุทิศ สินเติม และนางสาวธนพรปรือทอง เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม นางสาวเจนจิราอนุพันธ์สว่าง เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม นางสาวเจนจิราอนุพันธ์สว่าง ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมครู ระดับคุณภาพดีมาก โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้ได้รับรางวัลภายใต้โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนบนพื้นฐานพหุปัญญา ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ นางสาวปิยนุช ผาสุกนิต รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาขาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมพหุปัญญา ระดับดีมาก ลำดับที่ แปด นางสาวเจนจิราอนุพันธ์สว่าง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาขากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ระดับดี ลำดับที่ เจ็ด นางสาวธนพรปรือทอง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาขากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับดี ลำดับที่ สิบ และนางสาวหนูการใจบุญ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาขากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับพอใช้ ลำดับที่ เจ็ด นางสาวหนูการใจบุญ ได้รับรางวัลเพชรอุบล เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นายอุทิศสินเติม ได้รับรางวัลเพชรอุบล เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวจารุวรรณชาวนา ได้รับรางวัลครูดีสีม่วง เนื่องในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นายณัฐนะบัวใหญ่ ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การคัดเลือกห้องเรียนคุณภาพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้ห้องเรียนคุณภาพสู่โรงเรียนประทับใจ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านพระโรจนูปถัมภ์ เป็นตัวแทนระดับเครือข่ายสถานศึกษา ทั้งหมด ยี่สิบ กิจกรรม ได้รับรางวัล แปด เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง และเข้าร่วม สอง กิจกรรม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านพระโรจนูปถัมภ์ ขอขอบคุณค่ะ